สวัสดีครับพวกัเราวงซี
สวัสดีคร บเราวง วันนี้ครับก็มาเล่นคอนเสิร์ตที่พังงานะครับวันนี้ก็เพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเลยนะครับเป็นเวลาตีหนึ่งสิบนาทีนะครับวันนี้ก็ได้ฤกษ์นะครับมาแจกของขวัญปีใหม่ครับให้
ใช่ เอ๊ะ
เอฟซี แฟนคลับทุกๆคนนะฮะนี่ฮะของขวัญ ทุย นี่ฮะลูกหมีนะฮะน่ารักนะฮะก็มีเกมมาให้เล่นนะครับเกี่ยวกับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะฮะ
มันเป็นเกมยังไงครับพี่บ๊อบ
เป็นเกมยังไงนะครับเป็นเกมให้ทายชื่อเพลงใหม่ครับว่ามีกี่พยางค์ใครทายถูกครับรับไปเลยครับสองรางวัลนะครับตุ๊กตาหมีสวยๆนะฮะอีกตัวหนึ่งมาไม่ได้นะครับติดภารกิจที่บ้านครับ
นี่หัวเราะเลยครับ
ทายถูกนะครับก็จะจับรายชื่อนะครับคนที่ทายถูกมาเขียนก็มาแปะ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 ไว้นะครับเราจะสุ่มครับไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่หยิบก็ปาลูกดอกนะฮะ
อ่า
ป๊อปป๊อปป๊อป
คือใกล้เคียงชื่อใครก็ได้คนนั้นไปดีกว่า
อ่า ได้คนนั้นเลยครับเล่นเกมกันได้ครับเรามาสนุกเยอะๆครับนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับหน้าตาดีกว่าทุกปีนะครับพอเราซีก็ขอ
สุดยอด
สวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วกันนะฮะ
Happy New Year.
New Year